อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ใส่ชื่อของเนย์มาร์กองหน้าบราซิเลียนของ PSG ไว้ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่พวกเขาต้องการดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หลังจากมีข่าวว่ายักษ์ใหญ่จากลีกเอิงกำลังต้องการโละนักเตะหลายรายออกจากทีม รายงานจากเดอะมิเรอร์เผยนัสเซอร์ อัลคาเลฟีประธานสโมสร PSG มีแผนที่จะโละผู้เล่นระดับซุปตาร์ออกจากทีมหลายรายหลังจบฤดูกาลนี้ หนึ่งในนั้นมีชื่อของดาวยิงทีมชาติบราซิลรวมอยู่ด้วย โดยเขาต้องการสร้างทีมใหม่เพื่อเป้าหมายในการเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเชลซีได้เข้าไปพูดคุยกับ PSG เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการปล่อยเนย์มาร์มาแล้ว ในขณะที่รายงานล่าสุดเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของดาวเตะวัย 31 ในซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามปีศาจแดงอาจต้องพิจารณาอย่างหนักในการดึงสตาร์ทีมชาติบราซิลรายนี้มาร่วมทัพ เนื่องจากเจ้าตัวมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในช่วงหลัง และค่าเหนื่อยที่สูงถึง 956,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ยังไม่รวมค่าภาพลักษณ์และรายได้อื่นๆ ที่สโมสรจะต้องจ่ายอีกด้วย ทางเดียวที่ทำให้แมนยูมีศักยภาพในการคว้าเนย์มาร์มาร่วมทีมได้ก็คือ การเข้าเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนจากกาตาร์ซึ่งจะทำให้พวกเขามีเม็ดเงินมหาศาลมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ โอซิเมนไม่สน PSG แม้เอเย่นเจรจาใกล้บรรลุ ฟุตแมร์คาโต้สื่อฝรั่งเศสระบุวิกเตอร์โอซิเมนไม่สนใจที่จะไปเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อให้เอเย่นของเขาใกล้บรรลุข้อตกลงกับที่นั่นได้แล้วก็ตาม โดยบอกด้วยว่าโอซิเมนอยากไปโชว์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกมากที่สุด หากต้องบอกลานาโปลี กองหน้าตัวเก่งของนาโปลียอดสโมสรแห่งเกาโชเซราอิตาลีไม่สนใจที่จะย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแม้เอเย่นของเขาใกล้บรรลุข้อตกลงกับที่นั่นได้แล้วก็ตาม โอซิเมนเริ่มฉายแววเด่นตั้งแต่ซีซั่นก่อนด้วยการทำ 18 ประตูจาก 32 นัด ก่อนซีซั่นนี้จะพัฒนาตัวเองได้อีก กดไป 28 ประตูจาก 32 นัด ส่งผลให้เขาตกเป็นที่สนใจของหลายทีมตลอดช่วงที่ผ่านมา อย่างเช่นปารีส เชลซี แมนยูไนเต็ด และบาเยิร์น กระทั่งล่าสุดฟุตแมร์คาโต้ระบุ ที่จริงโรเบโต กาเลนดา เอเย่นของโอซิเมนมีความคืบหน้าในการเจรจากับปารีสจนถึงขั้นใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้ด้วยซ้ำ แต่แข้งวัย 24 ไม่สนใจจะย้ายไปสวมเสื้อ PSG แม้แต่นิดเดียว โดยเป้าหมายแรกของเขาหากต้องการย้ายทีม คือการเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่เจ้าตัวก็ไม่ถึงขั้นปิดโอกาสที่จะไปล่าตะข่ายในบุนเดสลีกาเช่นกัน วาเลนติน กัสเตยาโน ดาวยิงคิโรนากลายเป็นนักเตะคนแรกในศตวรรษที่ 21 ที่ยิงใส่มาดริดคนเดียว 4 ประตูในลาลิก้า คิโรนางัดฟอร์มสุดยอด เปิดลังอัดแล้วมาดริด 4-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดย 4 ประตูมาจากการเหมายิงคนเดียวของวาเลนติน กัสเตยาโน ดาวยิงอาร์เจนไตน์วัย 24 กัสเตยาโนที่คิโรนายืมมาจากนิวยอร์กซิตี้ FC ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ จึงกลายเป็นนักเตะคนแรกในศตวรรษที่ 21 ที่ยิงมาดริดได้ถึง 4 ประตูในนัดเดียว ก่อนหน้านี้นักเตะที่ทะลวงทัพราชันได้ถึง 4 เม็ดในทีเดียวก็คือโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กองหน้าบาร์เซโลนาที่เคยทำได้สมัยเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2013 ผลการแข่งขันนัดนี้ทำให้คิโรนาขึ้นมาอยู่อันดับ 9 ของตารางมี 41 คะแนน ส่วนมาดริดมี 65 คะแนน โอกาสลุ้นแชมป์เริ่มหลุดลอยเพราะตามหลังบาร์เซโลนา 11 แต้ม และก็แข่งมากกว่า 1 นัด ชาบี้ยอมรับร่วมวงดินเนอร์เมสซี่ เลโอเนล เมสซี่เดินทางมารับประทานอาหารร่วมกันกับ 2 เพื่อนสนิทอย่างเซร์คิโอ บุสเกตและจอร์ดี้ อัลบา ที่นครบาร์เซโลนาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาบี้ เอร์นันเดส เทรนเนอร์บาร์เซโลนายอมรับแบบตรงไปตรงมา ว่าเขามีส่วนร่วมกับการทานมื้อค่ำของเลโอเนล เมสซี่กับ 2 แข้งบาร์ซ่าเพื่อนสนิทอย่างเซร์คิโอ บุสเกตและจอร์ดี้ อัลบา แต่บอสวัย 43 อ้างว่ากลุ่มนักเตะไม่ได้บอกกล่าวถึงสิ่งที่พวกเขาสนทนากันแต่อย่างใดตามรายงานจากเดียโรสปอร์ต เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเมสซี่ถูกพบเห็นในนครบาร์เซโลนาขณะรับประทานอาหารค่ำร่วมกับเพื่อนสนิทอย่างบุสเกตและอัลบาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาและมีแนวโน้มว่ากองหน้าชาวอาร์เจนตินรายนี้จะหวนคืนถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์ ชาบี้ตอบแบบตรงไปตรงมาว่า ผมไปทานของหวานกับพวกเขาทีหลัง พวกเขาไม่ได้บอกอะไรผมเลย เทรนเนอร์บาร์ซ่ายังกล่าวถึงความเป็นไปได้ในการหวนคืนกลับสู่ถิ่นเก่าของเมสซี่เพิ่มเติมว่า มันเป็นสมมุติฐานนะ เราต้องโฟกัสไปที่ลีก นี่ไม่ใช่เวลา วันพรุ่งนี้เราจะเจอกับเรโย บาเยกาโน